ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสุกุล กับทั้งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าบังสุกุล ภัตตาหาร กับทั้งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีครู อุปัชฌาย์ และบูรพาจารย์ของวัดบ้านโนนสัง ที่ได้มรณภาพไปแล้วนั้น มีท่านเจ้าอธิการวันทา ฐานิสโร พระอธิการเหลา ปัญญาธัมโม พระอธิการพวย ธีรธัมโม พระอธิการสร้อย ฐานวโร พระอธิการคำเบ้า คัมภีรปัญโญ พระครูโสภณคุณากร พระครูกันทรารมณ์โกวิท พระครูถาวรสุตกิจ เจ้าอธิการสมุพันธ์ ธรรมรโต พระครูปทุมสังฆกิจ
พระครูปทุมสังฆกิจ
พระครูประภัสสรสังฆกิจ
พระครูประภัสสรสังฆกิจ
พระอธิการอ่อน จารุวัณโณ เป็นต้น
พระอธิการอ่อน จารุวัณโณ
ที่มรณภาพไปแล้วนั้น จงรับเอาประโยชน์ ผลของทาน ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้วในครั้งนี้ด้วย ครั้นรับแล้ว หากท่านมีความสุข ก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับ ทั้งหน้าถวายมาครับ ถวายมาเรื่อยๆ ครับ ถวาย
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
สาธุ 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 แด่ครูบาอาจารย์วัดโนนสังนะครับ ขอให้ท่านไปสู่สุคติ
ครับ
นิพพานสมบัติ
นี่